ละอองขนาดเล็ก เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ในปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละ
ชี้แจงแนวทางการฝึกงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปี2และผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่รับผิดชอบพื้นที่พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันบรรเทาชุมตั้งแต่ช่วงเช้าและช่วงบ่าย การติดตามสถานการณ์และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปรีชาไพบูลย์ได้กรุณานำเข้าสู่วาระการประชุมในลำดับต่อไป
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและชีวิตของประชาชนเป็นอย่างกว้าง ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพ.ศ. 2500 ถึง 2500 ในพื้นที่ให้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและแอปพลิเคชันเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ให้เป็นไปและวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยนำมาวางแผนแนวทางการหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในเขตพื้นที่ โดยมอบหมายได้ภายใต้ระบบการบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จหรือ Single Command ลงสรรพกำลังปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยบูรณาการกำลัง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าและประชาชนจิตอาสาเพื่อร่วมและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดย รถดับไฟป่ารถบรรทุกน้ำรถยนต์ดับเพลิงพร้อมระบบควบคุมระยะไกลและอุปกรณ์รวมถึงเครื่องจักรกลสาธารณะเข้าประจำพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าเพื่อกระทรวงป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 3ปฏิบัติการดับไฟป่าในพื้นที่ภาค
อุตุนิยมวิทยาครับเชิญครับ
อัตราการลอยอากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 พฤษภาคม แล้วก็ส่วนภาคใต้กรกฎาคมถึงกันยายนครับ